รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเปิดฟ้าเช่นเคย อยู่กับปามี่เช่นเคยค่ะ ทางททบ5เป็นประจำค่ะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงฤดูฝนนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะ ช่วงนี้มีข่าวสารมากมายมาฝากคุณผู้ชมค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ตามไปชมกันเลยค่ะ
กองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร krit jarinto รองหัวหน้าโครงการได้จัดโครงการบูรณาการประชารัฐร่วมใจ พัฒนาวิสาหกิจและเศรษฐกิจชุมชน สู่ digital market ระดับสากล โดยได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการช็อปเที่ยวสี่ตลาด วิสาหกิจชุมชนในจังหวัดฉะเชิงเทราให้มีการเช็คอินและท่องเที่ยว โดยผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชันปะชะดะ ซึ่งได้ดำเนินการจัดกิจกรรมไปแล้ว 4 ครั้งในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราได้แก่ ตลาดคลองสวน100 ปี ตลาดบ้านใหม่100 ปี ตลาดน้ำบางคลา และตลาดโบราณนครเนื่องเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา
การจัดการท่องเที่ยวตลาดคลองสวน100 ปีของเราเป็นเวลากว่า 10 ปี อยากให้เป็นสถานที่ที่พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวที่จะมาพักผ่อนมาได้รับรู้เรื่องราวในอดีตได้ศึกษาวิถีชีวิตต่างๆ ของคนในชุมชนของเราอยากจะอนุรักษ์ตลาดแห่งนี้ให้อยู่คู่กับเราไปตลอดเว็บไซต์ปะฉะดะพัฒนาขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็อำนวยความสะดวกในการหาข้อมูลให้กับนักท่องเที่ยวผู้สนใจอันนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆ
ตลาดบ้านใหม่เนี่ยนะคะเป็นตลาดที่ว่ามีอายุมา100 กว่าปีแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยมาเริ่มเอาในปี 47 ที่ดิฉันเองเป็นลูกหลานของตลาดแห่งนี้มาเคาะประตูบ้านอีกครั้งหนึ่ง ตลาดแห่งนี้เนี่ยร้างราไปนานนานแบบ 40 ปี เป็นศูนย์กลางความเจริญแห่งนี้เลย มันร้างราไปนานแบบนั้นเนี่ยทำให้ดิฉันเองหวนคิดถึงอดีต และอยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีรายได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ได้เห็นความตั้งอกตั้งใจจริง ๆ ในการที่เราจะให้ตลาดแห่งนี้กลับมาเจริญอีกครั้ง ก็เลยเกิดเป็นกิจกรรมขึ้นมา จนกระทั่งตลาดแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยได้ อยากที่จะเชิญชวนให้มาตลาดบ้านใหม่แห่งนี้นะคะ อยู่ในเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเป็นตลาดเก่าแก่ ซึ่งมีสถาปัตยกรรมเก่า พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวค่ะ
ตั้งแต่รู้ตอนแรกเราก็รู้สึกขอบคุณทางกองทุนกับทางคณาจารย์จากมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญญะที่เข้ามาเลือกเมืองแปดริ้วเลือกตลาดบ้านใหม่เป็นหนึ่งในเป้าหมายในการที่จะมาพัฒนาช่องทางทางออนไลน์ ให้ผู้คนให้กับคนทั่วไปได้เข้ามาเยี่ยมชมได้เข้ามาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของตลาดบ้านใหม่ ซึ่งวันนี้มาเห็นเมื่อโครงการเสร็จแล้วได้เห็นรูปได้เห็นโปรไฟล์ได้เห็นอะไรทั้งหลายแหล่ในแอปแล้วนะครับต้องบอกว่าต้องเข้าไปดูครับและพอเข้าไปดูปุ๊บผมมั่นใจเหลือเกินว่าคนเข้าไปดูจะอยากมาทันทีเลยอยากจะมาซื้อสินค้า อยากจะมาชิม อยากจะมาชมนะครับเรียนเชิญนะครับ
วันนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่โครงการมาเปิดตัวแอปพลิเคชันปะฉะดะเป็นโครงการในส่วนของดิจิทัล ซึ่งในปัจจุบันนี้เทศบาลตำบลบางค้าก็อยากที่จะให้มี กิจกรรมมีการค้าขายในรูปแบบที่ทันสมัยเพิ่มมากขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณแอปพลิเคชันนี้นะครับที่ได้มาเปิดโครงการและมามีส่วนผลักดันให้กับพ่อค้าแม่ค้าของเทศบาลตำบลบางค้าเราก้าวไกลสู่สากลได้นะครับ
เนื่องด้วยภาวะวิกฤตนะครับในเรื่องของโควิด -19 นะครับทำให้ทางกองทุนเล็งเห็นว่าควรจะมีในส่วนของแอปพลิเคชัน หรือส่วนช่วยที่จะทำให้ร้านค้าขายของได้เหมือนภาวะปกติ ก็เลยทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา โครงการนี้เป็นโครงการในเรื่องของการค้าขายตลาดออนไลน์ ซึ่งสามารถที่จะทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสามารถที่จะขายของออนไลน์ รู้จักในการขายออนไลน์ รู้จักการหาตลาดหาลูกค้า ส่วนแอปพลิเคชันของเราที่ชื่อว่าปะชาดะนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะทำให้ในเรื่องของข้อมูลต่างๆ ในเรื่องของร้านค้า สินค้าที่โดดเด่น รวมถึงตลาดนักท่องเที่ยว เรามีทั้งหมด 3 ภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย สามารถที่ทำให้คนร้านค้าเนี่ยมาฝึกอบรมกันนะครับ เราแบ่งทั้งหมด 3 เฟส เสร็จแล้วเราจะส่งมอบแอปพลิเคชันตัวนี้ให้กับทางอบตเทศบาลต่างๆเนี่ยไปดูแลต่อนะครับ โดยเราเป็นพี่เลี้ยง
น้ำใจชาวจีนร่วมช่วยชาวไทยผู้ประสบภัยโควิด -19 มอบสิ่งของให้มูลนิธิออทิสติกไทยส่งต่อช่วยคนพิการโดยนายซันนี่แซ่จางผู้บริหารบริษัทไทยเจรไนกรุ๊ปจำกัดโดยการสนับสนุนจากภาคธุรกิจสถานประกอบการชาวจีนในประเทศไทยเดินทางมามอบสิ่งของข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนมหน้ากากอนามัยให้กับมูลนิธิออทิสติกไทยเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนคนไทยคนยากไร้คนพิการโดยอาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์ประธานมูลนิธิออทิสติกไทยและประธานสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยเป็นผู้รับมอบพร้อมด้วยนายปราโมทธรรมสโรจน์กรรมการมูลนิธิออทิสติกไทยนายชัยพรภูผารัตน์ผู้อำนวยการสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนายชีวนนท์พรรัตนิกุลนายกสมาคมสหพันธ์แรงงานคนพิการไทยได้เข้าร่วมพิธีรับมอบสิ่งของด้วยในวันนี้
ซันนี่แซ่จางเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทกลุ่มเจียรนายกรุ๊ปแล้ววันนี้เป็นตัวแทนของบริษัทตัวแทนของนางสาวดุยแซ่กัวมาส่งมอบของบริจาคให้กับมูลนิธิเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นในช่วงวิกฤตโควิดเรารวบรวมพวกนี้มาจากกลุ่มชาวจีนในประเทศไทยอยากจะทำความดีเพื่อที่จะตอบแทนแผ่นดินนี้ตอบแทนบุญคุณประเทศไทยสื่อของเราแล้วก็บริษัทของเราก็จะเป็นตัวแทนของกลุ่มชาวจีนที่จะมาทำงานพวกนี้แล้วก็งานนี้เราทำมาตลอด 60 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาจนถึงวันที่ 30 กันยาวันนี้เราบริจาคไปแล้วถ้าคิดเป็นมูลค่าเงินก็เป็นเงินประมาณสัก2,300,000 บาททางเราก็ยินดีที่จะร่วมมือกับทางมูลนิธิเพื่อที่จะต่อยอดเป็นศูนย์กลางที่จะเผยแพร่พี่น้องชาวไทยเป็นคนพิการที่หลังจากฝึกอบรมเรียบร้อยแล้วอยากจะหางานทางเราสื่อของเราแล้วก็สื่อ Thailand Headline ของเราเราก็ยินดีที่จะเป็นศูนย์กลางส่งข่าวรับสมัครให้กับธุรกิจจีนหรือว่าคนจีนหรือว่ารักวิสาหกิจจีนที่อยู่ในประเทศไทยที่พวกเขาจำเป็นต้องใช้แรงงานคนไทยที่เป็นพี่น้องพิการนะฮะเราก็ยินดีที่จะร่วมมือกับมูลนิธิต่อยอดต่อไปไม่ใช่ว่าวันนี้มาส่งมอบเสร็จแล้วก็จบแค่นี้ อยากจะทำไปเรื่อยๆอยากจะ ทำความดีให้กับแผ่นดินนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตขอบพระคุณนะครับทางผู้แทนผู้ประกอบการธุรกิจของคนจีนที่ประกอบการในประเทศไทย ซึ่งมีน้ำใจที่จะส่งมอบให้กับมูลนิธิออทิสติกไทย แล้วก็เครือข่ายคนพิการในประเทศไทย แม้ว่าวันนี้จะเป็นกิจกรรมเริ่มต้นนะครับ แต่ท่านก็มาด้วยความรู้สึกที่อยากจะให้กำลังใจกลุ่มเปราะบาง ซึ่งเราก็พร้อมที่จะกระจายสิ่งต่างๆ เหล่านี้ไปยังกลุ่มเปราะบางในชุมชน ที่เราดูแลอยู่ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแล้วในอนาคตที่ท่านกล่าวถึงเรื่องการสนับสนุนการสร้างงานคนพิการนั่นก็คือภารกิจหลักของมูลนิธิออทิสติกไทยนะครับ ซึ่งเราพยายามที่จะผลักดันนะครับให้คนพิการเนี่ยมีงานทำที่ยั่งยืน เพราะว่าการที่มีรายได้และมีงานทำที่ยั่งยืนเนี่ยมันมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ dignity of human being สูงนั้นเราเชื่อมั่นครับว่าผู้ประกอบการชาวจีนที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยมีความผูกพันรักคนไทย คนไทยเราก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันเพราะฉะนั้นคนพิการไทยก็พร้อมนะฮะที่จะพัฒนาตนเอง เมื่อเราฝึกอบรมคนพิการต่างๆ ได้ แล้วเราก็จะประสานงานกับท่านเพื่อให้น้องๆเหล่านี้มีงานทำนะแล้วเป็นความภูมิใจร่วมกันครับ เพราะสิ่งที่เราทำมันเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะ กับข่าวสารที่เป็นประโยชน์ที่ปามี่นำมาฝาก ช่วงคนละไม้คนละมือจะลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมอะไรบ้าง และมีประโยชน์อย่างไรตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมชีวนนท์ในช่วงคนละไม้คนละมือสำหรับตอนนี้ครับเป็นตอน2นะครับที่เราอยู่ณศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกจังหวัดชลบุรีครับสำหรับในตอน2นี่เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมนะครับความสามารถที่หลายๆท่านจะได้รับชมนี่รับรองว่าท่านไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนและท่านได้รับชมแล้วท่านจะรู้สึกทึ่งสำหรับน้องๆเด็กๆพิเศษเดี๋ยวเราไปดูครับว่าเขามีอะไร นี่ตามผมมาครับไปครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับผลิตภัณฑ์และงานฝีมือของผู้ปกครองและน้องๆเด็กพิเศษอยากให้พี่ยาช่วยแนะนำโครงสร้างขององค์กรของเราแห่งนี้หน่อยครับ
ค่ะโครงสร้างนะคะ เริ่มแรกเลย เราต้องมีชมรมก่อนนะคะค่ะชมรมก็เป็นชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดชลบุรีนะคะ
อ๋อนะครับผม ครับ
กรรมการทุกคนจะต้องมีลูกที่เป็นเด็กพิการนะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งประธานเลขาเหรัญญิกเนี่ยจะต้องมีลูกที่เป็นออทิสติกนะคะ
อ๋อครับ
ถึงจะมาอยู่ในคณะกรรมการของเราได้ เราก็มีคณะกรรมการที่ปรึกษานะคะ ก็จะมีท่านอาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์นะคะนายกสมาคมออทิซึมของเรา
ครับ อ๋อนี่นะครับ อยากให้พี่ยาครับช่วยแนะนำหน่อยครับว่าตอนนี้ น้องท่านนี้ชื่ออะไร
อันนี้คือพี่ซานะคะพี่ซาก็คือเป็นลูกของพี่ยาเองนะคะ
อ๋อพี่ซาสวัสดีคร
อันนี้น้องเขาจะเป็นออทิสติกักับหูสวัสดีคร
บ สวัสัดีครับโอ้ตอนนี้น้องน้องกำลังทำอะไรอยู่ครับ
บ กำลังทอผ้าที่ออกมาเป็นชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือเราได้งบจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ
ครับ โอ้โหก็ต้องขอขอบคุณทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่ให้โอกาสพวกเราเนาะ
ได้ และอีก หน่วยงานหนึ่งที่สนับสนุนก็คือ สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยค่ะ
แน่นอนอันนี้ขาดไม่ได้เลย
ค่ะก็จะเป็นกล่องทิชชู่นะคะ เป็นกล่องทิชชู่ที่คุณสามารถติดตรงไหนก็ได้เท่าที่ต้องการ
อ๋ออันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
นะคะ อันนี้อยู่ที่ 150 ค่ะเพราะว่าเราต้องทอออกมาเป็นผืนแล้วก็ไปตัดเย็บ
อ๋อ ครับ
ค่ะแล้วก็ต้องตัดเย็บโดยผู้ปกครองเรา
โอ้แล้วก็มาต้องมาตกแต่งอีกเนาะโอ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอันนี้เป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางนะคะ2ชั้นอันนี้อยู่ที่99
้ อ๋อครับ
บาท
โอ้
มีกระเป๋าใส่แก้วน้ำที่เก็บอุณหภูมิด้วยนะคะ
อ๋อใส่แก้ว
ค่ะ
เยติใส่ขวดน้ำอย่างนี้ตกอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ 159 บาทเองค่ะ
ไม่แพงนะครับโอ้เก๋ใช้ได้
ค่ะ เอาอันนี้เป็นกระเป๋าคล้องมือ
อ๋อกระเป๋าของมือ
คล้องมืออย่างนี้สมมติว่าไม่อยากถือเราแค่คล้องมือแล้วเราก็ไปตลาดได้เลยอย่างเงี้ย
อันนี้ก็มาจากที่โอ้โห
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือมาจากผ้าทอเครื่องนี้
มาจากผ้าทอ แล้วเราก็มาแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้มันเป็นแพ็กเกจสวยๆเป็นผลิตภัณฑ์กระเป๋าดีๆงามๆแบบนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
โอ้ไอเดียสุดยอดนะครับ
ค่ะ
อะไรอย่างไรบ้าง
ต่อไปเป็นพรมเช็ดเท้าอันนี้นะคะเราก็ได้รับงบประมาณอุดหนุนจากกรมส่งเสริมเหมือนกันนะคะแล้วก็สมาคมออทิซึมกับมูลนิธิออทิสติกไทยนะคะอย่างนี้ 3 ผืนร้อยนะคะ
ครับ อ๋อ ครับโอ้ไม่แพงไม่แพง ไม่แพงไม่แพง
แต่อย่างนี้100 บาทคุณชีวนนท์ดู ยาวมาก
โอ้โหใหญ่มากอันนี้
อันนี้เป็นงานที่แบบว่าสั่งทำได้นะคะสมมุติว่า
อ๋อ
หน้าบ้านเรายาว4 เมตรเราก็สั่งทำ4เมตรได้นะคะเป็นงานสั่งทำได้ด้วย
หน้าบ้านใหญ่ๆ อ๋ออย่างเช่น เราจอดรถมาปุ๊บบ้านเราหน้าบ้านใหญ่ก็ปูเอาไว้ก็เช็ดเท้าโอ้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็คือตามขนาดสั่งได้หมดเลย
ใช่ใช่
โอ้สวยสวยสวยครับพี่
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้าเป็นเบาะรองนั่งอาจจะเป็นนั่งสมาธิหรือว่าถวายพระสงฆ์ว่าน้องๆเขาทำ
อ๋อ
ค่ะ
คือมันต้องใช้สมาธินิ่งมากนะงานพวกนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่แหละครับคือความละเอียดอ่อนของน้องๆความพิเศษของเราที่เราหยิบออกมา
ค่ะ
เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ครับแล้วในผลิตภัณฑ์ตรงนี้คืออะไรครับพี่ยา
ตรงนี้นะคะเป็นงานสกรีนรีดร้อนนะคะ
สกรีนรีดร้อน
เป็น ภาพที่อยู่ในแก้วเนี่ยเป็นน้องๆวาด
ฮะ
ใช่ค่ะ
วาดเหรอพี่
ใช่ค่ะวาด
เอ้าเหรอผมนึกว่าใช้เครื่องปั๊มแล้วออกมาได้เลย
ค่ะ เริ่มต้นจากการวาดแล้วก็ปั๊มใช่ค่ะ
ต้องวาดก่อนใช่ไหมพี่อ๋อ
โดยเริ่มแรกเนี่ยเราก็ให้น้องเขาวาดจากกระดาษ
ครับ
แต่เวลาเราปั๊มออกมาเนี่ยภาพจะไม่คม
อ๋อ
ภาพไม่คม
เพิ่งทราบ
แล้ว ใช่แล้วก็เลยซื้อโปรแกรมเพื่อวาดค่ะอันนี้เป็นภาพวาดของเขา
ครับและผมก็เดินตามกลิ่นอันหอม
ทุเรียน
นี่อันนี้มาถึงตรงนี้คืออะไรครับพี่ยา
ตรงนี้เป็นเรากำลังทำทองม้วนรสทุเรียนนะคะ
โอ้มีหน้าได้กลิ่นทุเรียนมาแต่ไกลเลยครับนอกเหนือจากกลิ่นทุเรียนที่ผมได้ชิมไปแล้วครับพี่ยามีรสชาติอะไรที่อยากจะแนะนำอีกบ้างครับตอนนี้
ค่ะ อันนี้ทุเรียนไปแล้วนะคะในนี้จะมีรสกล้วยหอมค่ะก่อนจะมาถึงวันนี้เราพัฒนามาหลายสูตรแล้วว่าปรับน้ำตาลเท่าไหร่เกลือเท่าไหร่แป้งเท่าไหร่เราปรับมาหลายหลายครั้งมากจนมาได้สูตรที่เราว่าโอเคให้ใครชิมก็บอกว่าอร่อยก็เลยใช้สูตรนี้
ครับ ครับครับตอนนี้พี่ยาพามาอยู่ณที่ห้องนี้ห้องนี้เรียกว่าห้องอะไรพี่
อันนี้เรียกว่าห้องทำผ้าวนนิ้ว
ที่ผมเคยเห็นก็คือเอาไว้ซับพวกน้ำมันพวกใน
เช็ดใช่ใช่
โรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะคือมันจะมาอย่างเงี้ยเพราะถ้าเราใส่ไปอย่างเงี้ยเข็มเย็บจะหัก
มันจะหนา หักอ๋อเราต้อง
ใช่ก็ต้องมาแยกเส้น
แยกให้เป็นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น
ใช่ค่ะเนี่ยก็ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็ฝึกสมาธิเด็กๆขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการเรียงเขาเรียกเรียงหน้าผ้า
อ๋อ เรียงหน้าผ้าครับ
เรียงหน้าผ้าเด็กๆตรงเนี้ยจะต้องมีความคิดว่าจะต้องเรียงหน้าผ้าให้เต็มเพราะว่าถ้าเรียงไม่ดีเนี่ย
มันจะเกิดช่องโหว่
เวลาเราเย็บเนี่ยใช่ค่ะมันจะเกิดช่องโหว่เนี่ย
อ๋อ
น้องๆเขาต้องดูว่ามันมีช่องโหว่ตรงไหนเขาต้องเอาผ้าไปเรียงให้เต็ม
ครับแล้วตรงนี้คืออะไรครับพี่
ค่ะ เป็นการใส่ไส้ผ้าที่อยู่ข้างในค่ะไส้ผ้าเนี่ย
ใส่ไส้อ๋ออันนี้ไม่ใช่ขนมใส่ไส้นะครับดูให้ดี
ใช่อันนี้ไส้ผ้า
ไส้ผ้า
ค่ะกลุ่มนี้จะเป็นเด็กกศน.ตรงนี้พอใส่ไส้เสร็จแล้วนะคะก็จะส่งไปอีกแผนกนึง
อ๋อ เขาเรียกอะไรพี่
ขั้นตอนการปิดหน้าผ้าพอเราใส่เราก็ต้องปิดอีกหน้าหนึ่ง
อันนี้คือต้องใช้ผ้าผืนใหญ่
ใช่ค่ะ
มานั้นอีกทีจากเศษนั่นยัดไส้เข้าไปแล้ว
ใช่ ใช่
คือคำว่าไส้นี่อะไรก็ได้ที่เป็นเศษผ้า
ใช่ใช่เนี่ยอย่างอันเนี้ยเป็นเศษผ้า
ครับ
ซาโอริ
ซาลิเมื่อสักครู่เลย
ที่มันตัดเย็บแล้วแล้วใช้ไม่ได้เราสามารถมาทำเป็นไส้ได้ <laughs> ใช่แล้วก็จะมีในส่วนของปลายพรมเช็ดเท้าตรงนั้นก็จะทำเป็นไส้ก็คือมันใช้ได้หมดไม่ทิ้งเลย
ก็ยังมาใช้โอ้โหเห็นไหม อ๋อ ครับสำหรับขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขั้นตอนการเย็บผ้าวน
ผ้าวนอันนี้คือเป็นกระบวนการขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับพี่หรือยังมีอีกยังมีอีก
มีอีกค่ะมีอีกหนึ่งขั้นตอน
สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะจบด้วยที่วีรบุรุษท่านนี้นะครับน้องบอลนะครับในการตัดเศษได้นะครับไม่ให้ยาวนะครับเพื่อที่จะไม่เข้าไปในเครื่องจักรของ
ตัด
ลูกค้าที่สั่งซื้อของเรานะครับ ก่อให้เกิดความเสียหายดังนั้นความปราณีตทุกรายละเอียดนะครับที่น้องๆบรรจงสร้างมานะครับอาจจะไม่ใช่คำว่าสวยงามหลายๆท่านอาจจะมองไม่มีค่าแต่สำหรับพวกเขาแล้วนี่คืองานนะครับและคือรายได้ของเขาและครอบครัวที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นเป็นวิธีการในการทำพรมเย็บเท้าใช่ไหมครับเมื่อสักครู่ที่เราได้ไปดูผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบแล้วแต่นี่เป็นขั้นตอนในการทำ
พอ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ การทอพี่เบียร์ทอพงคิดลายเองไหมครับ
พี่เบียร์
คิดอะไรเองครับ
คิดลายเอง
ชอบสีอะไรมากที่สุด
ชอบสีนี้
ชอบสีนี้
สีชมพู อ๋อสีน้ำเงินสีม่วงโอ้เก่งเก่งอันนี้ขั้นตอนอะไรครับพี่
ค่ะน้องกำลัง ฟ้าทำอะไรอยู่คะ เก็บชายได
ทำอะไรอยู่ครับ
้
เก็บชายได้
ใช่ค่ะเนี่ยเวลาเราผูก
ก็จากเมื่อกี้ที่เราไปตัดใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่เนี่ยค่ะเราผูกทีละเส้นละเส้นเสร็จแล้วต้องมาเก็บชายได้เข้าไป
โอ้นี่เพิ่งเคยเห็นนะพี่เคยแต่ใช้งานเราไม่รู้ว่ามันจะยากขนาดนี้
<laughs> ทำไมมันเรียบร้อย
ครับพี่ เราจะต้องไปสั่งซื้อไหม
ใช่เราต้องสั่ง
ต้องสั่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
บางทีเราก็ต้องซื้อเองด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะซื้อเองค่ะส่วนใหญ่ซื้อเอง
ส่วนใหญ่ซื้อเองเลยครับเห็นไหมครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับมาช่วยกันอุดหนุนสินค้าของผู้ปกครองและน้องๆของเรานะครับ
<laughs> ใช่
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถึงแม้จะเป็น
เศษผ้า
เศษผ้าแต่เราก็ต้องใช้ปัจจัยในส่วนของที่เราหาได้มา
ค่ะ
ซึ่งเราเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์สาธารณกุศลเราไม่มีรายได้อะไรมากมายนะครับแต่เราก็ต้องใช้เงินซื้อมาเพื่อมาขึ้นเป็นแบบงานแล้วก็นำมาสู่ท้องตลาดเพื่อให้ทุกท่านได้ร่วมกันมาอุดหนุนนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจครับผมก็ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมนะครับมาร่วมกันอุดหนุนที่ศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตออทิสติก
บุคคลออทิสติกจังหวัดชลบุรี
บุคคลออทิสติกจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
สถานที่ตั้งอยู่ตรงซอยไหนอะไรอย่างไรครับพี่สังเกต
อ ยู่ที่ใกล้ๆกับตลาดสะพานปลานะคะหรือตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะคะ
ครับ
เลยจากตลาดมาประมาณ2ซอยอยู่ติดกับซอยอ่างศิลาบางแสน25ค่ะเข้ามาประมาณ100 เมตรเห็นตึกสีเขียวชมพูเราก็คือศูนย์ออทิสติกเราค่ะ
ใช่เลยนะครับเพราะเรามีป้าย
ค่ะ ป้ายอยู่ข้างหน้า
ด้านหน้าอยู่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมหรือท่านใดผ่านไปผ่านมานอกเหนือจากการมาเที่ยวแล้วพักผ่อนแล้วนะครับมาร่วมกันสร้างบุญสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนพิการณศูนย์ออทิสติกของเราจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ครับผมสำหรับวันนี้ผมพี่ยานะครับและทีมงานขอขอบคุณผู้ชมมากนะครับที่ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับรายการคนละไม้คนละมือสำหรับวันนี้ผมพี่ยาต้องขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมกันสร้างสังคมไทยให้น่าอยู่ ช่วยกันดู ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ช่วยส่งเสริมสิ่งไหนที่เขายังขาด ขอโอกาสให้เขาลุกขึ้นสู้ ผู้ยากไร้ผู้พิการยังลำบาก
สวัสดีครับพบกับผมชีวนนท์ในช่วงคนละไม้คนละมือ
จง
สำหรับวันนี้ครับเราลงพื้นที่มายังมูลนิธิพระมหาไถ่นะครับที่พัทยาพูดได้เลยว่าที่นี่คือศูนย์การเรียนรู้และแหล่งการเรียนรู้สร้างภูมิปัญญาสร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนคนพิการมาอย่างยาวนานวันนี้ครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทางผมในฐานะตัวแทนพี่น้องประชาชนคนพิการนะครับได้รับเกียรติจากท่านดร.เอกนะครับซึ่งท่านอยู่กับเราณที่นี้แล้วสวัสดีครับท่านดร.เอกครับครับผมอยากให้ท่านดร.เอกครับแนะนำตัวกับทางผู้ชมหน่อยครับผม
ตระหนัก
ครับ สวัสดีนะครับ ผมชื่อเอกนะครับ พอดีทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัว ถ้าถามว่าจุดเริ่มต้นทำไมถึงมาช่วยที่สโมสรแห่งนี้ ผมกับภรรยามาทำบุญที่โรงเรียนคนตาบอดบ่อยมากนะครับ แล้วเราก็มาเห็นสภาพของคนตาบอด โรงเรียนนี้จะเป็นโรงเรียนที่คนตาบอดเรียนฟรี เพราะฉะนั้นพวกอาจารย์กลุ่มผู้บริหารเนี่ยจะต้องระดมทุนจัดกิจกรรม แล้วก็หาผู้ประกอบการมาช่วยในการเลี้ยงดูเด็กๆ แต่สิ่งที่น่ารู้สึกหดหู่ใจ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันจะมีเด็กบางกลุ่มที่เป็นคนตาบอดแต่พ่อแม่เนี่ยไม่สามารถเอากลับไปเลี้ยงได้ให้โรงเรียนเลี้ยงดูต่อไปซึ่งแน่นอนแหละโรงเรียนก็ต้องดิ้นรนในการที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูเราหันกลับมาช่วยดีกว่าไหมร่วมกับลูกพ่อเลก็เลยคิดว่าการเป็นสโมสรจะดีที่สุดเพราะว่าสโมสรคือกลุ่มคนเล็กๆที่มานั่งคุยกันในเมื่อเรามานั่งคุยกันอย่างนี้ประจำอยู่แล้วเนี่ยทำไมเราไม่ทำจากจุดเล็กๆให้เป็นจุดใหญ่ๆช่วยเหลือสังคมจริงจังสร้างธุรกิจให้กับคนพิการคุณจะตาบอดไม่มีแขนขาทำงานไม่ได้เราก็จะหาธุรกิจให้คุณทำได้ที่เหมาะสมรวมถึงผลประโยชน์รายได้ต่างๆนะครับในรูปแบบต่างๆที่ทุกคนต้องได้ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราเริ่มเลยวันนี้วันที่9เดือน9เราเป็นวันที่ดีด้วยวันนี้เราเสียสละกันคนละเล็กน้อยจากจุดเล็กๆมันใหญ่ได้แน่ๆนะครับ
ครับ ครับ และนอกเหนือจากตรงนี้ครับอาจารย์เอกในสิ่งที่อาจารย์เอกก็เป็นคนปกติร่างกายครบ32ประการทำไมอาจารย์เอกถึงอยากจะผันตัวสละอุทิศเวลาอยากจะมาช่วยเหลือคนพิการและช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส
ผมมองอย่างนี้ครับว่าชีวิตคนเราถ้าในทางศาสนาพุทธคนที่ร่ำรวยสูงสุดเนี่ยก็จะกลับไปอยู่ชนบทไปอยู่ในพระพุทธศาสนาแต่เราก็กลับมามองว่าถ้าเรามีระดับหนึ่งไม่รวยเขาแต่เรายังไม่กลับไปนะแต่เราจะทำคนกลุ่มนี้ไปพร้อมๆเราไปอยู่ในป่าในเขาที่มันสุขสบายพร้อมๆกันดีกว่าไหมผมอยากให้คนพิการมีธุรกิจและมีอาชีพที่ยั่งยืนจริง
ในนามของสโมสรลูกพ่อเลและเพื่อนท่านจะนำความรู้ที่ท่านมีในเรื่องของทิศทางการตลาดการจำหน่ายสินค้าเนี่ยเห็นท่านบอกว่ามีความฝันอะไรที่อยากจะช่วยเหลือคนพิการและคนยากไร้ครับ
เป็นความฝันเล็กๆน้อยๆนะครับว่าวันนี้เราเห็นนักธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยเปิดร้านสะดวกซื้อเยอะแยะกันไปหมดเลยคนพิการเข้าถึงไหมเข้าถึงครับเข้าถึงในการซื้อใช้มีไหมครับคนพิการที่เป็นเจ้าของธุรกิจนี้เองเราเองกับกลุ่มเพื่อนๆในสโมสรลูกพ่อเลและเพื่อนเนี่ยก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยเราพยายามตั้งต้นทำร้านสะดวกซื้อให้กับคนพิการ
ครับ
เป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะไม่บริหารเองแต่มีหุ้นส่วนมีรายได้เป็นประจำมีอาชีพที่แน่นอนโดยที่เอาคนดีๆเนี่ยมาช่วยทำมาช่วยคิดมาช่วยบริหาร
ครับผม ครับ
มาช่วยลงทุนแต่ว่าหุ้นส่วนหรือรายได้คนพิการที่เป็นสมาชิกของเราเนี่ยมีอยู่ในนั้นด้วยแล้วเราจะทำทุกๆจังหวัดในอนาคตผมเชื่อว่าคนพิการจะมีร้านสะดวกซื้อ
ครับเป็นอย่างไรบ้างครับเราได้ฟังจากท่านดร.เอกอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยเจ้าของสถานประกอบการที่อยากจะสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มทุกท่านอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเชิงธุรกิจในเชิงการค้าแล้วท่านลองมาหันสร้างคุณประโยชน์และท่านจะได้รอยยิ้มและความสุขกลับไปเหมือนที่ท่านดร.เอกทำอยู่
ใช่ครับ เราเปิดกว้างทุกองค์กรที่จะมาช่วยนะครับสมาคมมูลนิธิสภาอะไรต่างๆ
ครับ
มาร่วมกันได้เลยเราไม่ปิดกั้นนะครับเราใครมีไอเดียดีๆมีความคิดเห็นดีๆมาเรายินดีครับ
ครับ แล้วขอถามดร.เอกเลยครับวันนี้ผมก็ได้รับเกียรติจากท่านดร.เอกให้มาร่วมเป็นคณะทำงานของทางสโมสรลูกพ่อเลและเพื่อนด้วยทำไมท่านดร.เอกถึงอยากจะจัดตั้งสโมสรลูกพ่อเลและเพื่อนขึ้นมาตรงนี้ครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านชีวานนท์ก่อนนะครับ
โอ้ยินดีครับยินดีครับ
ที่เสียสละเวลามาเป็นกรรมการบริหารเราด้วยนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าขาดท่านไม่ได้เพราะเราเล็งเห็นว่า9ท่านต้องมีท่าน1ท่านแน่นอนแล้วเราทำสโมสรลูกพ่อเลและเพื่อนมาเนี่ยเราไม่สามารถทำคนเดียวได้ต่อให้เราเก่งแค่ไหนก็ตามและมีเงินระดับนี้มันก็ทำได้แค่ระดับหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าการเป็นทีมเวิร์คคนทุกๆอาชีพ
ครับ ครับ
ไม่ว่าคุณจะพิการคุณจะเรียนเก่งไม่เก่งแล้วมารวมกัน มันจะมีไอเดียสิ่งดีๆเกิดขึ้น พอเรารวมกันแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันได้เกิดพลังเล็กๆขึ้นมาครับว่าเราทำได้นี่ไอเดียที่เราเสนอกันมาเราทำได้นะ สมมติเรามี 10 เรื่องมี 10 โปรเจกต์2โปรเจกต์อาจจะเสร็จก่อนอีก 8 โปรเจกต์อาจต้องใช้เวลาเมื่อภายใน 3 ปีต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราสำเร็จสัก5โปรเจกต์แล้วถือว่าคนพิการเชิดหน้าชูตาได้แล้วนะครับจะไม่เป็นภาระของครอบครัวละ
ณตอนนี้เราเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดสโมสรของเราโดยใช้ฤกษ์งามยามดีก็คือวันที่ 9 เดือนกันยายนนะครับซึ่งก็คือเดือน
ครับ
9 นะครับในแผนการของสโมสรนะครับทางดร.เอกจะกระจายตรงนี้ครับไปสู่ตามต่างจังหวัดหรือไม่อย่างไร
สโมสรเราตั้งใจว่าเราจะกระจายสโมสรไปทุกจังหวัดลูกพ่อเลส่วนใหญ่ก็เป็นคนพิการอยู่แล้วลูกศิษย์เก่าลูกศิษย์ใหม่ก็อยู่ต่างจังหวัดหมดเลยแม้กระทั่งเพื่อนๆคำว่าเพื่อนด้วยดีกว่า
ครับ เพื่อนด้วยครับ
ที่เป็นคนพิการทั่วประเทศผู้สูงอายุทั่วประเทศวันนี้เรามองว่าเราคือเพื่อนกันหมดถ้าเรามีสิ่งดีๆจะไปให้เพื่อนได้รับรู้อยากทำไหมถ้าอยากทำเรามาเป็นเพื่อนกันกลางปีหน้าเนี่ยเราจะทำให้ครบ77จังหวัดถ้ายังมีโควิดอยู่ก็คิดว่าปีหน้าทั้งปี77จังหวัดจะทำครบสิ่งที่การขยายให้ครบทุกจังหวัดไม่ใช่เพื่อความยิ่งใหญ่นะครับแต่เพื่อเป็นความทั่วถึงของทุกๆคนที่อยากจะเข้าถึงสโมสรเรามันเป็นสิ่งที่ต้องร่วมกัน
ครับ ครับ เพื่อที่จะได้เป็น หน่วยงานของสโมสรเรา
ใช่ครับ
ในการรับเรื่องราวปัญหา
ใช่ครับใช่ครับ
ดังนั้นการมีสโมสรเนี่ยจึงเป็นเหมือนศูนย์รวมรายการของเรานะครับคนละไม้คนละมือนะครับอยากขอถามคำถามโดนใจของดร.เอกอีกสักครั้งหนึ่งว่าท่านจะให้โอกาสกับคนพิการอย่างพวกเราไปอีกนานเท่าไหร่ครับ
การเป็นสโมสรลูกพ่อเลและเพื่อนเนี่ยมันไม่ได้จบลงด้วยชีวิตผมจบมันจะมีรุ่นต่อรุ่นรุ่นพี่ทำดีมันจะมีรุ่นน้องต่อยอดมาครับ
ใช่
เราจะไม่ห่วงเราสโมสรเนี่ยเราไม่ห่วงเราตายไปเราก็ไปไม่ได้ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าวันนี้รุ่นต่อรุ่นต้องมาต่อยอดเราให้ได้เพราะฉะนั้นเราเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาร่วมงานกับเราได้หมดใครมีแววดีเอามาอยู่ตำแหน่งนี้มาอยู่ตำแหน่งนี้เพื่อผลักดันให้มันไปได้ไวขึ้นท่านถามว่าเราจะช่วย
ไปอีกนานเท่าไหร่
ไปอีกนานเท่าไหร่ผมว่า ช่วงนี้นิรันดร์ไหมครับ
อยากให้ท่าน ได้พูดถึงและเชิญชวนสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆศาสนาทุกๆสายอาชีพมาร่วมกิจกรรมกับทางสโมสรลูกพ่อเลและเพื่อนครับผม
ต้องขอขอบคุณท่านชีวานนท์นะครับที่เปิดโอกาสให้เราได้มานำเสนอสโมสรของเรานะครับผมอยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคนพิการผู้สูงอายุและเพื่อนหลากรุ่นหลากอาชีพอยากให้หันกลับมามองช่วยเหลือกันอย่างจริงจังนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านที่เคยเสียไปท่านลองกลับไปคิดดูว่าเสียไปแล้วเด็กได้อะไรขึ้นมาแต่ถ้าท่านมาร่วมงานกับเราเราเชื่อได้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านเสียไปเด็กจะมีอาชีพและมีรายได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราตั้งใจทำจริงนั้นอยากเชิญชวนว่าคนพิการทั่วประเทศณปัจจุบันตอนนี้นะครับถ้าดูแลช่อง
ครับ
5 อยู่ แล้วผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการถ้าท่านได้เปิดใจเปิดโอกาสให้เราผมเชื่อว่าคนพิการทั่วประเทศและผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆทุกคนมันจะต้องมีอาชีพที่ดีและมีรายได้ตามวัตถุประสงค์ของเรา นะครับขอบคุณมากนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านดร.เอกแล้วก็ผู้นำคนพิการทุกท่านนะครับที่วันนี้มาร่วมกันจัดตั้งสโมสรลูกพ่อเลและเพื่อนเพื่อที่จะเป็นหนึ่งในองค์กรที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมไทยให้น่าอยู่ ด้วยการคนละไม้คนละมือนะครับสำหรับวันนี้ผมชีวานนท์และดร.เอกขอสวัสดีท่านผู้ชมมาณโอกาสนี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าปามี่และทีมงานจะพาไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะวันนี้ปามี่และทีมงานต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ